PM 2.5 เนี่ยถ้าเราสูดหายใจเข้าไปในระยะสั้นมันก็ทำให้เกิดความระคายเคืองนู่นนี่เนาะแต่ในระยะยาวมันจะเกิดลักษณะของหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้หรือว่าหลอดลมไวได้นะคะอันนี้พูดถึงทางเดินหายใจนะในระบบอื่นเนี่ยในระบบหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะมีการอักเสบทั่วๆร่างกายนะคะกระตุ้นให้เกิดความเครียดได้มากขึ้นกระตุ้นให้สมองรู้สึกมึนรู้สึกมีอาการปวดศีรษะได้นะคะแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียง่ายรู้สึกเหมือนเหนื่อยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เวลา PM 2.5 เนี่ยมันเข้าไปทำให้เยื่อบุมันอักเสบอยู่แล้วเนี่ยเวลาเรารับเชื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเชื้อใดๆที่มันดูไม่ได้รุนแรงเลยนะบางทีเราเป็นหวัด 3-4 วันแต่พอเรามีเยื่อบุอักเสบรออยู่แล้วเนี่ย เวลาติดเชื้อนิดหน่อยเนี่ยอาการมันเลยหนักมากเลยเนาะเชื้อมันก็เข้าไปทำปฏิกิริยาในร่างกายได้อย่างรวดเร็วคือมันไม่มี barrier function ที่ดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเห็นว่าโรงพยาบาลเต็มหมดเลยนะโรงพยาบาลพี่หมอนี่คือคนไข้เต็มวอร์ดเลยนะคะมีอาการทางเดินหายใจเกิน 50% เนาะพยายามหาอากาศบริสุทธิ์ในการหายใจกันนะคะช่วงนี้นะ